สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเรานะครับก็จะได้นำเอาทิปแล้วก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ดีๆนะครับมาฝากท่านเป็นประจำนะครับ เพื่อให้ท่านได้นำเอาความรู้ที่ได้นะครับไป พัฒนาทักษะนะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ของท่านให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะช่วยแก้ไขปัญหานะครับการใช้งานคอมพิวเตอร์ในสำนักงานนะครับของท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการลบเพจใน Facebook นะครับลบ แฟนเพจนะครับใน Facebook นะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับ แล้วเราไม่ต้องการนะครับเรามีวิธีการลบยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านเข้าไปที่ระบบของ Facebook ก่อนนะครับอาจจะเข้าด้วยอีเมลหรือโทรศัพท์ก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับ ก็เข้าสู่ระบบไปนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปเลยก็ได้นะครับ เข้ามาสู่หน้าเพจหน้า Facebook ของท่านนะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็ ให้ไปกดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกเพจที่ต้องการลบนะครับเช่นผมต้องการจะลบเพจตัวนี้นะครับที่สร้างไว้นะครับ ก็ คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเป็นเพจที่มัน ถูกตั้งค่าลบไว้แล้วนะครับ วิธีการลบผมยกเลิกก่อนก็แล้วกันนะครับ ตกลงนะครับ ทีนี้วิธีการลบก็คลิกเข้ามาตรงนี้นะครับคลิกเข้ามาตรงนี้แล้วก็ไป ไปเลือกเพจที่เราต้องการจะลบออกนะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ คลิกไปแล้วนะครับก็ไปตรงการตั้งค่านะครับตรงนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ ตั้งค่าเพจนะครับ เราจะลบเพจนะครับก็เลื่อนมาข้างล่างนะครับมันจะมี ลบเพจอยู่นะครับตรงนี้นะครับ หากต้องการที่จะลบเพจนะครับท่านก็คลิกลงไปเลยนะครับคลิกลงไปเลยนะครับ เฟซบุ๊กก็จะเตือนขึ้นว่าการลบเพจของเราเนี่ยมันจะ ลบออกเลยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปสิบสี่วันนะครับแต่ถ้ายังไม่ถึงสิบสี่วันเนี่ย เราสามารถที่จะกู้เพจกลับคืนมาได้นะครับ ยกเลิกการลบได้นะครับเผื่อเราเปลี่ยนใจนะครับ แต่หากท่านต้องการที่จะลบจริงๆนะครับก็พิมพ์คำว่าลบตัวนี้นะครับมันก็จะมีชื่อเพจตามตามหลังนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ Facebook ก็จะให้ยืนยันอีกทีหนึ่งว่าต้องคุณมั่นใจนะว่าจะต้องการจะลบเพจนี้จริงๆนะครับ ถ้า ยังหากเปลี่ยนใจก็เปลี่ยนใจได้ภายในสิบสี่วันนะครับถ้าหลังสิบสี่วันก็จะลบออกทั้งหมดนะครับลบถาวรเลยนะครับ ท่านก็คลิกเป็นลบเพจไปนะครับ Facebook ก็จะให้ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยืนยันนะครับ ทีนี้พอเข้าไปดูเพจนะครับที่เรา ลบไว้นะครับ มันก็คลิกเข้าไปนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ก็จะมีตัวสีแดงขึ้นนะครับ เพจนี้ก็ ถูกจะลบในอีก สิบสี่ วันนะครับ หากท่านต้องการที่จะยกเลิกการลบนะครับ ท่านก็สามารถที่จะมากดปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นการยกเลิก การลบเพจได้นะครับ ก็มากดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับลบเพจนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ บางทีเราอาจจะสร้างมาเยอะๆนะครับนะเราลืมไม่ได้ใช้อย่างนี้ก็สามารถที่จะไปลบได้ตรงตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปแล้วก็เทคนิคดีๆมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ถ้าเห็นเป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ